ก็ฮัลโหลกันสวัสดีกันอีกรอบนะคะวันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมก้อนเมฆผจญภัยนั่นเองนะคะ เมื่อกี้เราแอบเล่นนิดนึงแล้วนะคะเราก็จะทำการอ่านเจ้าตัวนี้นะคะ ในการที่ผจญภัยไปหา เขาเรียกว่าอะไร คือเหมือนกับว่าเป็นเกมว่างๆ เวลาที่ Wi-Fi ไม่เปิดมานะคะ คือเราทำการปิด Wi-Fi เพื่ออยากรู้ว่าเล่นยังไงนะคะ คืออยากเห็นเกมไดโนเสาร์มันได้เข้ายังไงอะ
อะไรนะ
เกมไดโนเสาร์
นี่จะทำนี้ยังไม่ดู
โอ้เราตายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องผจญภัยอีกมากมายนะคะ ซึ่งจะทำการไปหาตัวที่อาจจะสามารถเอออันนี้มาได้แล้วเราก็จะเห็นเจ้านก แล้วก็จะมีก้อนเมฆนะคะ คือเดี๋ยวผจญภัยไปเรื่อยๆแหละ มีแต่นกนะคะ รอบนี้ที่เรายังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เราเห็นก้อนเมฆแล้วค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็เราก็ไปเรื่อยๆเลยค่ะ อุ๊ย อย่าชนมันนะ เดี๋ยวชนมันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ค่ะ ที่เราได้ตุ้ยไปเพราะว่านกหรือก้อนเมฆจะไม่ได้ เราต้องย้อนไปดูนะคะ อุ๊ย มีก้อนเมฆสายฝนด้วยเนี่ย ตัวนี้ เออ โอ้ย อย่าขึ้นมานะ เดี๋ยวเราชน เฮ้ย อย่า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  เกือบตายนะคะ ก็คือ อุ๊ย หลบ หลบ ทัน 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 ทันอยู่ไหม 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 อ้า อุ๊ย ไม่ทัน ตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้ โอ้ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดี